กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ก่อนอื่นนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ ฮานอย สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ พี่น้อง แอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งกับแปดนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี ห้า เก้า สาม หก เนาะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ห้า สาม นะคะ พี่น้อง ห้า สาม ของเราเจาะไม่เข้านะคะ สายวิ่งของเรามาเนาะ ห้า สาม นะคะ ส่วนหนึ่ง หนึ่งนะคะ แอดมินให้เด่นหนึ่งนะคะ พี่น้องเจาะไม่เข้านะคะ เงือดไหล นอยพิเศษนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ก็ยังไม่เข้าอีก โอ้ยเนาะ ส่วน สี่ สอง นะคะ สี่ สอง แอดมินก็ไม่มีเนาะ หลุดนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะพี่น้อง สี่ สาม สี่ สาม แอดมินก็ไม่มีเนาะ ส่วน vip สี่ แปด นะคะ ก็มาเนาะ สี่ แปด แปด สี่ นะคะ ตัวเน้นตัวชอบเข้าตัวเด่นนะคะ ส่วน หก สี่ นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะพี่น้องวิ่งมาเนาะ หก เก้า ไม่มานะคะ คู่เดียวนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า แอดมินก็จะให้เด่นไปที่ เก้า แปด ศูนย์ สาม นะคะ ส่วนชุดเด่นก็จะเป็น หก กับ เจ็ด นะคะ เรามาเจาะหกนะคะ ก็จะมี หก หนึ่ง นะคะ หก สาม หก เก้า นะคะ ส่วนเด่นเจ็ดเนาะก็จะเป็น เจ็ด สองนะคะ เจ็ด สี่ เจ็ด แปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเก้า เก้าเนาะ แล้วก็หก เก้านะคะ เจ็ด สองนะคะ เจ็ด สี่ก็ชอบนะคะแล้วก็จะเป็นหก สามนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า